สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บผักเสี้ยนขนนะคะ ผักเสี้ยนขน ผักเสี้ยนดอกม่วงนะคะ เราจะเก็บไปดองนะคะ วิธีการดองนั้นทำแบบไหนยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังค่ะ เรามารู้จักกับผักเสี้ยนดอกม่วงกันก่อนค่ะ ผักเสี้ยนดอกม่วงนี้อุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี แคลเซียม และธาตุเหล็กนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ขาดสารอาหารเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ สรรพคุณดีๆของผักเสี้ยนดอกม่วงค่ะทุกท่าน แก้อาการปวดหู แก้ไข้ ขับเสมหะ แก้เลือดออกตามไรฟันค่ะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าปวดหู ปวดหูเจ็บหูนะคะ ให้ลองเอาใบผักเสี้ยนผีค่ะ ไปขยี้ขยี้จากนั้นก็อุดไว้นะคะ เขาใบของเขาค่ะ มันจะมีสารค่ะที่ซึมเข้าไปช่วยให้บรรเทาอาการปวดหู ถ้าเกิดว่าไม่หายก็ไปพบแพทย์นะคะ บางทีอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นเนาะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือการใช้สมุนไพรเบื้องต้นนะคะ สำหรับคนที่เจ็บหูปวดหูหูอื้อนะคะ สามารถนำใบมาขยี้แล้วอุดไว้ได้เลยค่ะ ส่วนคนที่มีอาการเลือดออกตามไรฟันให้ใช้รากนะคะ รากของผักเสี้ยนขน เราเรียกว่าผักเสี้ยนขนค่ะ บางคนอาจจะเรียกว่าผักเสี้ยนดอกม่วงนั่นเองเนาะ ให้ใช้รากค่ะ เอาไปต้มน้ำดื่ม จะช่วยแก้ไข้และแก้อาการเลือดออกตามไรฟันได้นะคะ ส่วนวิธีการดองมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่าสู่ฟังนะคะ ให้ทุกคนเลือกเอายอดอ่อนๆค่ะ ที่ยังไม่แก่นะคะ ยอดอ่อนๆให้เราเด็ดไป แล้วเด็ดไปแล้วก็เอาไปผึ่งล้างก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเศษดินหรือว่าเศษสารพิษต่างๆ ปลิวลอยมานะคะ ต่อให้มันจะปลอดสารเพียงใดเราก็ต้องล้าง เพราะว่าฝุ่นละอองนั่นเองค่ะ พอเราล้างเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งไว้ให้ใบมันเหี่ยวค่ะ พอใบมันเหี่ยวทีนี้เราก็นำมาคั้นนะคะ การคั้นก็ให้ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็สามารถใส่น้ำลงไปเล็กน้อยได้นะคะ ตอนที่เราคั้น ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่น้ำเล็กน้อย คั้นเบาๆ ทีนี้พอคั้นเสร็จแล้วให้ทุกคนเติมน้ำค่ะ เติมน้ำสะอาดน้ำเปล่า เติมให้ท่วมผักเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าว แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวไปประมาณสักเท่านิ้วมือค่ะ นี่ค่ะ เท่าหัวหัวโป้งมืออย่างนี้นะคะ หัวแม่มือค่ะ ใส่ไปนะคะ แล้วแต่ปริมาณของผักด้วยค่ะ คือใส่ข้าวเหนียวไปเล็กน้อย น้ำเปล่า น้ำซาวข้าว ข้าวเหนียว ใส่ลงไปให้ท่วมผักที่เราคั้นแล้ว จากนั้นก็หาอะไรมาปิดฝาให้สะอาดค่ะ อ่า หา หาภาชนะที่สะอาดมาปิดฝาให้สนิทนะคะ อ่า เมื่อเราปิดฝาสนิทค่ะ ก็รอประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ผักที่เราดองนั้นจะเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็สามารถนำมารับประทานได้ ทีนี้การรับประทานผักดองนะคะ ผักเสี้ยนขน ผักเสี้ยนดอกม่วงเนี่ยค่ะ การรับประทานให้อร่อยยิ่งขึ้นรู้ไหมคะ ให้ทุกคนลองเติมผงนัวลงไปนะคะ